วรัชยา พันธุ์เสนาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ วันนี้หนูจะมากล่าวกลอนวันแม่ค่ะ พระคุณแม่ยิ่งใหญ่กว่าใครในหล้า รักลูกมาตั้งแต่น้อยไม่คอยหวัง อุ้มท้องเลี้ยงฟูมฟักทุกวันยัง คอยประคองยามลูกพลาดไม่ขาดเลย น้ำนมแม่หล่อเลี้ยงกายและใจลูก ความรักผูกมัดแน่นไม่เคยเฉย แสงตะวันส่องทางคอยชี้เผย แม่ไม่เคยทิ้งลูกไปไหนไกล ยามเหนื่อยล้าอ้อมกอดแม่คอยปลอบขวัญ ทุกๆวันแม่เฝ้าดูแลให้ สอนลูกให้เติบโตด้วยหัวใจ ให้ลูกได้เป็นคนดีของแผ่นดิน ลูกขอกราบพระคุณแม่เหนือเกล้า รักของแม่เหนือใครใดทั้งสิ้น ขอทดแทนพระคุณนี้ไม่รู้สิ้น รักของแม่ยิ่งกว่าสิ่งใดในโลกเอย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฉัตรอลีนา ฉัตรินภัทรศิริ อยู่ชั้นป .5 วันนี้เป็นวันพิเศษที่เราทุกคนจะได้ร่วมกันรำลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ของแม่ ผู้หญิงที่แสนดีที่สุดในชีวิตของเรา แม่คือผู้ให้ชีวิตแก่เราตั้งแต่เรายังอยู่ในครรภ์ แม่ก็ดูแลทนุถนอมอย่างดีที่สุด ท่านอดทนอุ้มท้องเรามา9 เดือนเต็มๆด้วยความรักและความหวังที่จะได้เห็นหน้าลูก พอเราเกิดมา อ้อมกอดแรกที่อบอุ่นที่สุดก็คืออ้อมกอดของแม่ น้ำนมแม่ที่บริสุทธิ์หล่อเลี้ยงให้เราเติบโต แข็งแรง แม่คอยดูแลเราไม่ให้ห่าง คอยป้อนข้าวป้อนน้ำอาบน้ำแต่งตัวให้เราในทุกๆวัน เมื่อเราเริ่มเดินเริ่มพูด แม่คือครูคนแรกที่จะสอนให้เรารู้จักโลกกว้าง แม่ไม่เคยเหน็ดเหนื่อยกับการสอนให้เรารู้จักคำว่ารัก สอนเรารู้จักแบ่งปัน สอนให้เราเป็นคนดี ทุกก้าวที่เราเติบโตแม่จะอยู่เคียงข้างเสมอ ไม่ว่าเราจะเจ็บปวด แม่คือพยาบาลที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิด ไม่เราจะท้อแท้ แม่คือกำลังใจที่สำคัญที่สุด คอยโอบกอดและปลอบโยนให้เรามีแรงก้าวเดินต่อไป แม่สอนให้เรียนรู้จากประสบการณ์ สอนให้เรากล้าคิด กล้าทำ กล้าเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆในชีวิต เหมือนกับที่โรงเรียนของเราสอนให้เราได้ค้นพบตัวเอง และเรียนรู้ในแบบของเราเอง แม่ก็เป็นคนที่สนับสนุนเราเสมอ ให้เราได้เติบโตเป็นตัวของเราเองอย่างเต็มที่ บางครั้งเราอาจจะซนหรือทำให้แม่เสียใจไปบ้าง แต่ไม่ว่าเราจะทำผิดพลาดแค่ไหน ความรักของแม่ก็ไม่เคยน้อยลงเลย แม้แต่น้อย แม่ให้อภัยและพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับเราเสมอ เพราะความรักของแม่นั้นยิ่งใหญ่และบริสุทธิ์เหนือกว่าความรักใดๆในโลกนี้ วันนี้ขอให้พวกเราทุกคนได้กลับไปบอกรักแม่ กอดแม่ให้แน่นๆ และแสดงความกตัญญูต่อท่านให้มากที่สุด เพราะไม่มีใครในโลกนี้ที่จะรักเราได้เท่าแม่แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ